สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้านาทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่เคยไหมครับ ที่หยิบถั่วขึ้นมาหนึ่งกำมือ ด้วยความเชื่อมั่นว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเราเอง เป็นความเชื่อที่เรามีร่วมกันมาตลอดใช่ไหมครับ แต่ถ้าหมอบอกว่าการทานถั่วผิดประเภทบ่อยๆอาจกำลังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดอย่างเงียบยับได้มากถึง 48% ละครับ และนี่คือฝันร้ายที่น้อย คนจะพูดถึงในฐานะหมอที่ได้ดูแลผู้สูงวัยมานานกว่า 20 ปี หมอขอยืนยันว่าอันตรายนี้เป็นเรื่องจริง และน่ากังวลกว่าที่หลายคนคิดครับ หมอไม่ได้กำลังพูดถึงทฤษฎีนะครับ แต่กำลังพูดถึงเรื่องจริง เมื่อไม่นานมานี้ หมอมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อนาสมศรี ท่านทานถั่วลิสงทุกวัน เพราะเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ แต่เข่าของท่านก็ยังปวดเรื้อรัง และความดันก็ไม่เคยลดลงเลย จนกระทั่งเราได้พบผู้ร้ายตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในโหลดถั่วของท่าน ความจริงคือมีถั่วอันตราย4ชนิด ที่คนวัยเราส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน ในวิดีโอนี้หมอไม่ได้มาเพื่อทำให้กลัวนะครับ แต่มาเพื่อมอบความรู้ให้เราปลอดภัย เราจะมาดูอันตรายแต่ละอย่าง และหมอจะมอบวิธีง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้จริงเพื่อปกป้องตัวคุณเองและคนที่คุณรักและขอร้องนะครับ อยู่กับหมอให้จนจบ เพราะอันตรายชนิดสุดท้ายที่หมอจะเปิดเผย คือสิ่งที่ถูกมองข้ามมากที่สุด และมันเชื่อมโยงกับยาที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านทานอยู่เป็นประจำ ข้อมูลในส่วนท้ายนี้อาจช่วยชีวิตใครบางคนได้ อาจจะเป็นชีวิตของคุณเองก็ได้ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ หมออยากรู้จักใจจริงว่ามีพวกเรากี่คนที่เคยรู้สึกสับสนแบบนี้ หากเรื่องราวที่หมอเพิ่งเล่าไปตรงกับใจของคุณพ่อคุณแม่ ช่วยสละเวลาสักครู่ พิมพ์คำว่า ใช่ในช่องคอมเมนต์ให้หมอหน่อยนะครับ มันช่วยให้หมอเข้าใจสิ่งที่ทุกท่านกำลังเผชิญอยู่ และมันยังแสดงให้เพื่อนๆท่านอื่นในชุมชนของเรารู้ว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้เพียงลำพัง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มไขความลับข้อแรกกันเลย ตอนที่1 4 สหายทั่วบำรุงวัยเก๋า เอาล่ะครับ มาถึงสหายคนแรกของเราในวันนี้กันนะครับ นั่นก็คืออันดับที่4อัลมอนด์อัศวินผู้พิทักษ์กระดูกครับ เราทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าการดื่มนมนั้นดีต่อกระดูกใช่ไหมครับ แต่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะกำลังมองข้ามขุมทรัพย์ที่อยู่ใกล้ตัวไปว่าอัลมอนด์นี่แหละครับ คือป้อมปราการชั้นดีที่จะช่วยให้เราเดินเหินได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงไปอีกนานแสนนาน ในอัลมอนด์นั้นมีทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยม ลองนึกภาพตามหมอนะครับ แคลเซียมก็เปรียบเสมือนอิฐละก้อน ส่วนแมกนีเซียมก็คือคนงานฝีมือดีที่คอยนำอิฐก้อนนั้นไปสร้างเสริมบ้านกระดูกของเราให้แข็งแกร่งและมั่นคง ซึ่งสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดครับ เพราะเมื่ออายุของเราก้าวเข้าสู่เลข 65 ปีขึ้นไป กระดูกจะเริ่มบางลงตามธรรมชาติ คล้ายกับฟองน้ำที่ค่อยๆ ยุบตัวลงทีละน้อย การยุบตัวนี้แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้การล้มเพียงเบาๆ อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นกระดูกหัก และอาจทำให้เราต้องนอนติดเตียง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แม้แต่น้อย มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัพที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันเลยนะครับว่าการทานอัลมอนด์เป็นประจำสามารถช่วยชะลอการสูญเสียมวล กระดูกนี้ได้จริงๆ เหมือนกับเรื่องราวของคุณป้ามาลีคนไข้ของหมอเองครับ ตอนแรกคุณป้ากังวลเรื่องข้อเข่ามาก ไม่กล้าเดินไปตลาดไกลๆ เพราะกลัวจะล้ม แต่หลังจากที่หมอแนะนำให้ท่านลองทานอัลมอนด์เป็นของว่างทุกวัน ผ่านไปไม่กี่เดือน คุณป้ากลับมาเล่าให้หมอฟังด้วยรอยยิ้มที่สดใสว่า ตอนนี้เดินไปตลาดได้อย่างมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ รู้สึกว่าเขามีกำลังมากขึ้นจริงๆ ดังนั้นเรามาเริ่มสร้างความแข็งแรงให้กระดูกตั้งแต่วินาทีนี้กันเถอะนะครับ วิธีทานก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ทานวันละ1กำมือเล็กๆ หรือประมาณ 15-20 เม็ด โดยเลือกทานแบบอบธรรมชาติไม่ใส่เกลือนะครับ เพื่อสุขภาพหัวใจที่ดีของเราด้วย แต่มีข้อควรระวังเล็กน้อยนะครับ คือต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อน กลืนเสมอเพื่อป้องกันการสำลัก โดยเฉพาะในท่านที่มีปัญหาเรื่องการกลืนครับสำหรับท่านไหนที่อยากให้กระดูกของเราแข็งแรงเป็นนานๆ พิมพ์คำว่ากระดูกแข็งแรง ในคอมเมนต์ให้หมอเห็นหน่อยนะครับ ต่อมาคือสหายอันดับที่ 3 วอลนัทสุดยอดอาหารบำรุงสมองครับ คุณพ่อคุณแม่เคยไหมครับ ที่เดินไปอีกห้องหนึ่งแล้วลืมว่าจะไปทำอะไร หรือนึกชื่อคนรู้จักที่เพิ่งเจอกันไม่ออกอาการหลงๆลืมๆแบบนี้ พออายุมากขึ้นก็ยิ่งน่ากังวล เพราะเรากลัวว่ามันจะเป็นสัญญาณของโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ใช่ไหมครับ วอลนัทนี่แหละครับคือคำตอบด้วยรูปร่างที่คล้ายกับสมองของเรา มันมีกรดไขมันโอเมก้า 3 จากพืชสูงที่สุดในบรรดาถั่วทุกชนิด ซึ่งทำหน้าที่เหมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นดี ที่ช่วยให้สมองของเราคิดได้ฉับไวและเชื่อมโยงข้อมูลได้อย่างราบรื่นครับ เมื่ออายุมากขึ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่จะช้าลง แต่โอเมก้า 3 จะช่วยบำรุงรักษาเซลล์สมองเดิมให้ยังคงแข็งแรงและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งสำคัญมากต่อการป้องกันความจำเสื่อมครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการยืนยัน ว่าการทานวอลนัท ช่วยเพิ่มความเร็วในการประมวลผลของสมองได้จริงครับ เหมือนเรื่องของลุงบุญมีเพื่อนบ้านของหมอเอง ท่านเคยบ่นเรื่องความจำบ่อยๆ ว่าจำบทสวดมนต์ไม่ค่อยได้เหมือนแต่ก่อน หมอเลยแนะนำให้ท่านลองทานวอลนัทวันละ1กำมือเล็กๆ ตอนนี้ลุงบุญมีบอกว่ารู้สึกสดชื่นขึ้น ความจำดีขึ้นมากจริงๆครับ ดังนั้นวิธีง่ายๆที่จะช่วยบำรุงสมองของเราก็คือ ทานวอลนัทวันละประมาณ 7-9 ซีกนะครับ อาจจะทานเป็นของว่าง หรือใส่ในโยเกิร์ตก็ได้ครับ และควรเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษาคุณภาพของน้ำมันที่ดีในวอลนัทนะครับ ใครอยากให้สมองของเรายังแจ่มใสไปอีกนานๆ ช่วยพิมพ์คำว่าสมองดีในคอมเมนต์หน่อยนะครับ มาถึงสหายอันดับที่ 2 พิสตาชิโอ ผู้พิทักษ์ความดันโลหิตครับ เรื่องความดันโลหิตสูง ถือเป็นความกังวลอันดับต้นๆของคนวัยเราเลยใช่ไหมครับ เพราะมันคือประตูไปสู่โรคร้ายอีกมากมาย แต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่า ของว่างแสนอร่อยอย่างพิสตาชิโอสามารถช่วยดูแลเรื่องนี้ได้ครับ สิ่งที่ทำให้พิสตาชิโอพิเศษคือมันมีโพแทสเซียมสูงมาก แต่มีโซเดียมตามธรรมชาติต่ำ โพแทสเซียมนี้ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดวิเศษครับ ที่คอยช่วยกวาดเอาเกลือหรือโซเดียม ส่วนเกินที่เราอาจทานเข้าไปมากเกินความจำเป็น ออกจากร่างกายของเราครับ เมื่อโซเดียมส่วนเกินลดลง ความดันโลหิตของเราก็จะลดลงตามไปด้วย ซึ่งสำคัญมากครับ เพราะเมื่ออายุมากขึ้นไตของเราจะขับโซเดียมได้ไม่ดีเท่าเดิมทำให้ความดันขึ้นได้ง่าย มีงานวิจัยมากมายที่สนับสนุนว่าการทานพิสตาชิโอช่วยลดความดันได้จริง ที่หมอชอบมากเกี่ยวกับพิสตาชิโอก็คือ การที่เราต้องค่อยๆ แกะเปลือกทีละเม็ดครับ มันทำให้เราทานช้าลงโดยไม่รู้ตัว เป็นการฝึกสมาธิ และทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น ไม่ทานเยอะเกินไป เหมือนกับที่คุณป้าสมใจคนไข้ของหมอทำครับ ท่านบอกว่าการนั่งแกะเปลือกพิสตาชิโอตอนดูละครทำให้ท่านรู้สึกเพลินและใจเย็นลง แถมพอไปวัดความดันครั้งล่าสุด ความดันก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นด้วยครับ ดังนั้นลองหาพิสตาชิโอแบบอบไม่ใส่เกลือ มาทานเป็นของว่างวันละ1กำมือ หรือประมาณ 49 เม็ดนะครับ ท่านไหนอยากให้ความดันของเราดีอยู่เสมอ ช่วยพิมพ์คำว่าความดันดี ลงในคอมเมนต์ให้หมอเห็นหน่อยนะครับ และแล้วก็มาถึงสหายอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ บราซิลนัทฮีโร่ของต่อมไทรอยด์ครับ คุณพ่อคุณแม่ หลายท่านอาจรู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย อารมณ์ไม่สดใส ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนา และมักจะโทษว่าเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณจากต่อมไทรอยด์ของเราที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ ต่อมไทรอยด์เป็นเหมือนโรงไฟฟ้าของร่างกาย แต่พออายุมากขึ้นประสิทธิภาพก็ลดลงได้ บราซิลนัทนี่แหละครับ คือสุดยอดอาหารที่จะมาช่วยเรื่องนี้ เพราะมันเป็นแหล่งแร่ธาตุซีลีเนียมที่สูงที่สุดในโลก ซีลีเนียมก็เปรียบเสมือนถ่านไฟฉายก้อนใหม่ ที่ช่วยจุดพลังงานให้ต่อมไทรอยด์กลับมาทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงอีกครั้งครับ เมื่อต่อมไทรอยด์ทำงานดีขึ้น เราก็จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง และมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะผู้สูงอายุจำนวนมากมีภาวะไทรอยด์แฝง โดยไม่รู้ตัว เพียงแค่บราซิลนัทวันละ 1-2 เม็ดเท่านั้นครับ ย้ำนะครับว่าแค่ 1-2 เม็ดต่อวันก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องทานเยอะ เพราะซีลีเนียมที่มากเกินไปก็อาจไม่เป็นผลดีต่อร่างกายได้ครับ หมออยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองเริ่มจากการทานแค่วันละ 1 เม็ดก่อน อาจจะทานพร้อมมื้อเช้าก็ได้ครับ เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานไปใช้ตลอดทั้งวัน นี่คือการดูแลสุขภาพที่ง่ายที่สุด แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ ใครอยากรู้สึกมีพลัง สดชื่นกระปรี้กระเปร่าในทุกๆวันช่วยพิมพ์คำว่า มีพลังในคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ตอนที่ 2 4ผู้ร้ายในโหลถั่ว และผู้ร้ายซ่อนเร้น อันดับที่ 4 ที่หมออยากจะพูดถึงในวันนี้ ก็คือถั่วลิสง ตัวกระตุ้นการอักเสบซ่อนเร้นครับ หมอเข้าใจดีครับว่าถั่วลิสงนั้นหาซื้อง่าย ราคาไม่แพง และอยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยเรามาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะใส่ในส้มตำใส่ในก๋วยเตี๋ยว หรือทานเป็นของว่างเพลินๆตอนดูละคร แต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่าถั่วลิสงที่เราอาจจะทานกันอยู่ทุกวัน อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เข่าของคุณลุงปวดตุบๆอยู่ทุกคืน หรือเป็นเหตุผลว่าทำไมความดันของคุณป้าถึงไม่ยอมลดลงเสียทีครับ ปัญหาแรกและน่ากังวลที่สุดเลยคือถั่วลิสงนั้นเป็นพืชที่เติบโตอยู่ใต้ดิน ทำให้มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการปนเปื้อนของเชื้อราที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งเชื้อราบางชนิดสามารถสร้างสารพิษที่อันตรายมาก ชื่อว่าอะฟลาท็อกซินได้ครับ หากเราได้รับสารพิษตัวนี้เข้าไปในร่างกายบ่อยๆ แม้ในปริมาณเพียงเล็กน้อย มันจะค่อยๆเข้าไปสะสม และทำลายตับของเราอย่างช้าๆครับ ยิ่งในวัยของเราที่ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการกำจัดของเสียอยู่แล้ว สารพิษตัวนี้จึงยิ่งกลายเป็นภาระและอันตรายต่อสุขภาพของเรามากขึ้นไปอีกครับ นอกจากนี้ ในถั่วลิสงยังมีไขมันโอเมก้า 6 ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งโดยปกติแล้วไขมันชนิดนี้ก็มีความจำเป็นต่อร่างกาย แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักจะได้รับไขมันชนิดนี้มาก เกินไปจากอาหารต่างๆ หากร่างกายของเราได้รับไขมันโอเมก้า 6 มาก เกินความสมดุล มันจะกลายเป็นตัวการสำคัญที่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบตามส่วนต่างๆของร่างกายครับ มันอาจจะไม่ได้แสดงอาการรุนแรงในทันที แต่มันจะค่อยๆทำให้ข้อต่อที่เคยดีๆของเราเริ่มปวดบวม หรือทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเกิดการอักเสบ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงครับ เรื่องนี้หมอเจอบ่อยมากในคนไข้ครับ อย่างกรณีของคุณลุงสมชาย ท่านชอบทานถั่วลิสงคั่วเกลือเป็นประจำ แต่ก็บ่นเรื่องปวดเข่าไม่หายสักที พอหมอแนะนำให้ท่านลองพักการทานถั่วลิสงดู แล้วเปลี่ยนไปทานอัลมอนด์อบธรรมชาติแทน ไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปแค่เดือนเดียว อาการปวดเข่าของท่านค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ดังนั้นหมอขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ลองหยุด หรือลดปริมาณการทานถั่วลิสงลงนะครับ โดยเฉพาะชนิดที่คั่วเกลือหรือทอดน้ำมัน ให้ลองเปลี่ยนไปทานอัลมอนด์หรือวอลนัทแทน แค่สัปดาห์ละ 3-4 วันดูนะครับ หมอเชื่อว่าจะเห็นความแตกต่างที่ดีขึ้นกับร่างกายแน่นอน ท่านไหนที่พร้อมจะดูแลร่างกายเพื่อลดการอักเสบแล้ว ช่วยพิมพ์คำว่าลดอักเสบในคอมเมนต์หน่อยนะครับ มาต่อกันที่ผู้ร้ายซ่อนเร้นอันดับที่ 3 เม็ดมะม่วงหิมพานต์น้ำตาลพุ่งไม่รู้ตัวครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยรสชาติที่หวานมันเคี้ยวเพลินทำให้เป็นของโปรดของใครหลายๆคนใช่ไหมครับ หลายคนทานเพราะคิดว่ามันคือถั่วที่ดีต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจกำลังสร้างปัญหาให้กับระดับน้ำตาลในเลือดของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน หรือเป็นเบาหวานอยู่แล้ว เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือแป้ง สูงกว่าถั่วเปลือกแข็งชนิดอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด แต่กลับมีใยอาหารน้อยกว่า การทานเข้าไปในปริมาณมาก จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ร่างกายที่อายุมากขึ้นของเรานั้น ตอบสนองต่อภาวะน้ำตาลสูงได้ไม่ดีเท่าเดิม การที่น้ำตาลพุ่งสูงบ่อยๆ จะยิ่งเร่งให้เซลล์เสื่อมเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้น ในเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออกซาเลตในปริมาณที่ค่อนข้างสูง สารตัวนี้เมื่อเข้าไปในร่างกาย มันสามารถเข้าไปจับตัวกับแคลเซียมในลำไส้ทำให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมไปใช้บำรุงกระดูกได้น้อยลงครับสำหรับวัยของเราที่กำลังกังวลเรื่องโรคกระดูกพรุนอยู่แล้ว การที่แคลเซียมถูกขัดขวางการดูดซึม จึงไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณป้าอำไพท่านเป็นเบาหวานและชอบทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือมาก ท่านบอกว่าทานแล้วหยุดไม่ได้ แต่ก็สงสัยว่าทำไมค่าน้ำตาลสะสมของท่านไม่เคยลดลงเลย ทั้งๆที่ก็ควบคุมอาหารอย่างอื่นแล้ว พอหมอแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนของว่างจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นพิสตาชิโอแทน ปรากฏว่าในครั้งถัดไปที่มาตรวจ ค่าน้ำตาลของคุณป้าดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ ดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากทานของว่างที่ให้รสชาติมันๆเคี้ยวเพลินๆแต่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่า หมอขอแนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นพิสตาชิโอดีกว่าครับ เพราะมีคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่า ใยอาหารสูงกว่า และปลอดภัยกับระดับน้ำตาลในเลือดของเรามากกว่าครับ ท่านใดที่ตั้งใจจะดูแลระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเองให้ดี ตั้งแต่วันนี้ช่วยพิมพ์คำว่าคุมน้ำตาลในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ เดินทางมาถึงผู้ร้ายซ่อนเร้น อันดับที่ 2 แมคคาเดเมีย ระเบิดแคลอรี่ครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแมคคาเดเมียนั้นมีรสชาติที่อร่อย หอมมัน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งถั่ว แต่ภายใต้ความอร่อยเลิศโสสนี้ก็มีกับดักซ่อนอยู่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกเราในวัยที่การควบคุมน้ำหนักนั้นยากขึ้นกว่า แต่ก่อนมากครับปัญหาหลักของแมคคาเดเมียคือ มันเป็นถั่วที่มีแคลอรี่หรือพลังงานสูงที่สุดในบรรดาถั่วทุกชนิดครับเพียงแค่1กำมือเล็กๆ ก็อาจให้พลังงานสูงถึง200 แคลอรี่เข้าไปแล้ว ซึ่งเกือบจะเท่ากับข้าวสวย1ทัพพีเลยทีเดียวครับเมื่ออายุของเรามากขึ้น ระบบเผาผลาญในร่างกายจะทำงานช้าลงโดยธรรมชาติทำให้การทานอาหารที่ให้พลังงานสูงเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายมาก การมีน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนั้น เป็นภาระโดยตรงต่อข้อเข่า ข้อเท้า และยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดอีกด้วยครับ นอกจากเรื่องแคลอรี่แล้วแมคคาเดเมียยังมีประมาณไขมันอิ่มตัวสูงกว่าถั่วชนิดอื่นๆ ซึ่งไขมันชนิดนี้หากได้รับมากเกินไป อาจไปเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือที่เราเรียกกันว่าไขมันเลวในเลือดได้ครับสำหรับวัยเราที่หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว การทานแมคคาเดเมียเป็นประจำจึงอาจเป็นการซ้ำเติมปัญหาสุขภาพได้ โดยไม่ตั้งใจครับ หมอไม่ได้บอกว่าแมคคาเดเมียนั้นไม่ดีเสียทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนขนมหวานราคาแพงที่เราควรทานแต่น้อยและนานๆครั้ง เหมือนกับคุณลุงประเสริฐ คนไข้ของหมอที่ชอบทานแมคคาเดเมียเคลือบช็อกโกแลตมาก แต่ท่านก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว และไขมันในเลือดสูง หมอจึงแนะนำให้ท่านเปลี่ยนจากการทานทุกวัน มาเป็นการให้รางวัลตัวเอง เฉพาะในวันสุดสัปดาห์เท่านั้น และเปลี่ยนของว่างในวันปกติเป็นอัลมอนด์หรือพิสตาชิโอแทน ซึ่งก็ช่วยให้ท่านควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นมากครับ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือ เก็บแมคคาเดเมียไว้ทานในโอกาสพิเศษจริงๆ แล้วหันมาทานถั่วชนิดอื่นที่เราได้พูดคุยกันไปในตอนต้นเป็นประจำจะดีกว่าครับ เพื่อสุขภาพที่ดีและน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเราครับ ท่านไหนที่เห็นด้วย และพร้อมจะควบคุมน้ำหนักอย่างจริงจังแล้ว ช่วยพิมพ์คำว่า คุมน้ำหนัก ในช่องคอมเมนต์เพื่อเป็นสัญญาใจให้กันและกันนะครับ และแล้วก็มาถึงผู้ร้ายซ่อนเร้นอันดับที่ 1 ที่หมอได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าเป็นความลับที่อันตรายที่สุด และเป็นเรื่องที่หมออยากจะเน้นย้ำกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมากที่สุดในวิดีโอนี้ นั่นก็คือเมล็ดสน ตัวป่วนยาประจำตัวครับ คุณพ่อคุณแม่ครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของแคลอรี่หรือการอักเสบเล็กๆน้อยๆแต่มันคือความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของเราได้เลยครับเมล็ดสนที่เราอาจจะเห็นในอาหารฝรั่งสวยๆหรือในซอสเพสโต้สีเขียวที่ดูน่าทานนั้นมันมีสารประกอบบางชนิดที่สามารถเข้าไปทำปฏิกิริยากับยาที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านทานอยู่ทุกวันได้ครับหมอหมายถึงยาที่สำคัญมากๆอย่างยาควบคุมความดันโลหิตยาลดไขมันในเลือด หรือแม้กระทั่งยาละลายลิ่มเลือดที่ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ ยาเหล่านี้คือปราการด่านสำคัญที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขแต่เมล็ดสนสามารถเข้าไปทำให้ยาเหล่านั้นออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่หรือที่เลวร้ายกว่านั้นคืออาจทำให้ยาเหล่านั้นใช้ไม่ได้ผลไปเลย หรืออาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับนี่คือความเสี่ยงที่ร้ายแรงมากเพราะมันเกิดขึ้นอย่างเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ว่ายาที่เราพึ่งพาเพื่อควบคุมโรคประจำตัวอยู่นั้นกำลังถูกก่อกวนการทำงานจากอาหารที่เรามองว่าดีต่อสุขภาพ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีภาวะที่ทางการแพทย์เรียกว่าอาการป่วยจากเมล็ดสนซึ่งเป็นภาวะที่แปลกและส่งผลกระทบอย่างรุนแรงครับคือหลังจากทานเมล็ดสนเข้าไปประมาณ1 ถึง 2 วันบางคนจะเริ่มรู้สึกถึงรสขมคล้ายโลหะติดอยู่ในปากตลอดเวลา ซึ่งอาการนี้อาจคงอยู่นานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยก็ได้ครับแม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อผู้สูงอายุครับเพราะเมื่อการรับรสของเราผิดเพี้ยนไปมันจะทำให้เราเบื่ออาหารทานอะไรก็ไม่อร่อยจนนำไปสู่ภาวะขาดสารอาหารและน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็วได้ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งในวัยของเราที่ต้องการสารอาหารเพื่อไปซ่อมแซมร่างกายและรักษามวลกล้ามเนื้อครับหมอมีคนไข้ชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่าง และต้องทานยาเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งท่านมาหาหมอ ด้วยอาการอ่อนเพลียและเบื่ออาหารอย่างรุนแรง ตรวจหาสาเหตุเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งได้ซักประวัติอย่างละเอียด จึงพบว่า ลูกชายของท่านเพิ่งทำอาหารอิตาเลียนที่มีเมล็ดสนเป็นส่วนประกอบให้ทาน หลังจากให้ท่านหยุดทานอาหารชนิดนั้น และรอเวลาให้ร่างกายขับสารนั้นออกไป อาการต่างๆก็ค่อยๆ ดีขึ้นครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ หากท่านกำลังทานยาประจำตัวอยู่หลายชนิด โดยเฉพาะยาที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ความดัน และไขมันในเลือด หมอขอแนะนำอย่างจริง จังที่สุดว่าให้งดการทานเมล็ดสนไปเลยครับ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ สุขภาพของเราสำคัญที่สุดนะครับ ท่านไหนที่เห็นด้วยกับหมอ ช่วยพิมพ์คำว่าปลอดภัยไว้ก่อนในคอมเมนต์เพื่อเป็นการเตือนใจตัวเองและเพื่อนๆของเราด้วยกันนะครับ เรากลับมาที่เรื่องราวของน้าสมสารีกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมครับ จากที่เคยปวดเข่าจนท้อใจ เพียงแค่ท่านเปลี่ยนจากถั่วลิสงมาเป็นอัลมอนด์และวอลนัทก็ช่วยให้ท่านกลับไปเดิน ออกกำลังกายยามเช้ากับเพื่อนๆได้อีกครั้ง รอยยิ้มของท่านคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดครับ ว่าการเลือกทานสิ่งที่ถูกต้อง คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สร้างความสุขและความแข็งแรงที่ยิ่งใหญ่ให้บั้นปลายชีวิตเราได้อย่างแท้จริงครับ เมื่อมาถึงตรงนี้หมอมีคำถามสำคัญเพียงข้อเดียวเท่านั้นครับคำสัญญาหนึ่งข้อที่คุณพ่อคุณแม่จะมอบให้กับสุขภาพของตัวเองในสัปดาห์นี้คืออะไรครับ ช่วยแบ่งปันคำสัญญานั้นในคอมเมนต์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆของเราได้เริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ หากเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอ กดติดตามเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกัน และส่งต่อความห่วงใยนี้ให้คนที่คุณรักนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ